สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวภาคเที่ยง ITV วันจันทร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะ
ครับสถานการณ์ภัยแล้งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือปีนี้นะครับเริ่มเข้าขั้นวิกฤตและน่าเป็นห่วงมากขึ้นทุกทีนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะชาวสวนแตงแคนตาลูปกว่า สี่ร้อย รายที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักนะครับเนื่องจากว่าไม่มีน้ำไปใช้ในด้านการเกษตรนะครับขณะที่ชาวจังหวัดศรีสะเกษครับต้องซื้อน้ำมาเพื่ออุปโภคบริโภควันละกว่า หนึ่งร้อย บาทเลยทีเดียวครับ
ค่ะส่วนปัญหาความไม่สงบในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นนะคะขณะนี้ก็มีการระดมความเห็นจากทุกภาคส่วนเพื่อช่วยกันแก้ปัญหาค่ะโดยเฉพาะแนวทางการตั้งคณะกรรมการสมานฉันท์แห่งชาตินะคะซึ่งเป็นข้อสรุปหนึ่งหลังจากที่นายกรัฐมนตรีพบกับตัวแทนนักวิชาการ สิบแปด สถาบันนะคะซึ่งนายกรัฐมนตรีวันนี้ระบุค่ะว่าข้อเสนอของนักวิชาการหลายๆข้อนั้นก็สอดคล้องกับแนวทางของกองอำนวยการเสริมสร้างสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้อยู่แล้วค่ะ
ครับและถึงแม้ว่าขณะนี้นะครับยังคงมีเหตุร้ายเกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้อย่างต่อเนื่องแต่ว่าชาวไทยมุสลิมในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับก็ได้มีแห่ไปเที่ยวที่มาเลเซียครับเนื่องในวันฮารีรายอเนื่องจากเชื่อมั่นในเรื่องของความปลอดภัยครับทำให้ด่านพรมแดนต่างๆเริ่มคึกคักมากขึ้นคุณติชิลาพุทธสารพันธ์รายงานจากจังหวัดนราธิวาสครับคุณติชิลาครับ
ข่าววันฮารีรายอเมื่อวานนี้นะคะเกิดเหตุสลดขึ้นค่ะเมื่อเกิดอุบัติเหตุรถยนต์พลิกคว่ำนะคะทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงเจ็ดรายและบาดเจ็บอีกสิบหกคนค่ะขณะที่ชาวไทยมุสลิมจำนวนมากนะคะได้เดินทางออกไปท่องเที่ยวในประเทศมาเลเซียค่ะ